สวัสดีครับผม ช่อง รีสอร์ทวิดีโอ เมื่อนี้มีคนรู้จักครับผมเขามายืม รถมอเตอร์ไซค์ไปครับ คนบ้านเดียวกันครับผม ชื่อตู้ขัน เรามายืมรถไปเพื่อนว่า จะเอารถ จะไปเอาเข้ามามาว่าสั่น เข้ามาเมด ตู้ขัน นี่ซึ่งเพิ่นก็เป็นคนเอา เอามาน้อยสองตัวมาให้เนี่ยแหละครับ ถ้าผมไปเอามาอยู่วัด เอามาน้อยอยู่วัดมาเลี้ยงก็เลย เกรงใจเพิ่นเพิ่นมายืมรถก็เลยให้เพิ่นไป เวลาประมาณ ทุ่ม ทุ่ม สามสิบห้าหรือถึงสี่สิบนี่แหละครับผม เพิ่นเอารถเข้าไปในบ้านเอารถไป เอาเข้ามามาว่าสั่น เข้ามาหมด ผมก็เลยถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานครับว่าเพิ่นได้ยืมไป เพิ่นไปเอาเข้ามามาแล้ว เรื่องรถเรื่องร้านนี่เพิ่นบอกว่า ห้ามให้กันยืม โดยเฉพาะเวลายามมื้อคืน แต่ว่าผมก็เกรงใจเพิ่นผมก็เลยให้เพิ่นยืมครับผม คัน บ่ให้เพิ่นยืมเพิ่นก็ เป็นคนพาผมไปเอา ไปเอาหมาน้อยมาเลี้ยงนะครับ ไปเอามาเลี้ยงอยู่ไปเอาหมาน้อยหมาน้อยอยู่วัดน่ะมาเลี้ยง มาไว้เป็นหมู่ ผมถามเพิ่นมีมีหมาน้อยจากตัวสองตัวบ่บ่บ่ซั่นดอก มีเอาหมาผู้หรือหมาแม่ว่าซั่น เพราะว่าเอามาผู้ก็ได้หมาแม่ก็ได้เอาผมก็เลยพาไปเอา อยู่วัดป่าโนนสว่างครับผม เอามาตั้งแต่มันตัวน้อยๆกว่า ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นวัยรุ่นละ ก็ นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าให้เพิ่นยืมรถไปก็เพราะว่านี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเคยพาไปเอาหมามาเลี้ยง ถ้าบ่ให้เพิ่นยืมก็เกรงใจ เพิ่นเป็นคนพาไปเอาหมามาเลี้ยง อีกอย่างเพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันนํครับผม เพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกันก็เลย ไว้ใจเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นว่าเพิ่น สิกลับมาตอนใดล่ะเพิ่นก็บอกไว้ว่า จักบ่รู้ บ่รู้ที่กลับมาตอนไหน นอนรถเพิ่นบอกผมจังซี่ บ่ต้องรอผมก็บ่ผมก็บ่รอครับผมก็ให้เพิ่นเอารถไปจอด เชียงห่างเพิ่นพุ่นละนาเพิ่นใกล้ๆกันครับ นาอยู่ใกล้ๆกันเชียงห่างอยู่ ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละครับว่าย่างไกล เพิ่น เป็นคนบ้านเดียวกันครับ ถ้า คนบ้านอื่นผมก็บ่ให้แล้วครับแล้วก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งจะนาเพิ่นสี่หาเที่ยนี่แหละเพิ่น นั่นเพิ่นอยู่ บ้านเฮาแต่ว่าผมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ บ่ค่อยได้ อยู่บ้านบ่ค่อยได้เห็นเพิ่นหรอก แต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกัน นี่แหละครับ ที่ผมถ่ายคลิปลงมานี่ก็เพื่อ เป็น หลักฐานครับผม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายอย่างเพิ่นหรอก เพียงแค่ว่าเวลา ที่เพิ่นเอาไปก็ ผมย่างไปเอารถอยู่พุ่นบ้าน ยายตุ่มย่างไปไกลเติบ กว่าเพิ่น มาส่งเพิ่นฮอด ทางเข้าทุ่งนานี่ครับสอง ผมย่างกลับเข้ามาก็สองทุ่มห้านาทีมาฮอดที่ห้างแล้วผมก็มาถ่ายคลิปนี้แล้วครับ ก็หวังว่า มันจะปลอดภัยครับผม จะถ่ายคลิปไว้เป็น หลักฐานซื่อๆล่ะเว้าให้ฟังว่าเพิ่นยืมไป เรื่องรถเรื่องลานี่เพิ่น บ่อยากให้กันยืมดอกเด้ครับถ้าเป็น แฮ่งเป็นยามมื้อคืนเพิ่นแฮ่งบ่อยากให้กันยืม อันนี้ก็เลย ที่ให้ยืมเพราะว่าคนบ้านเดียวกันเกรงใจครับเกรงใจกัน ผมก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็น พยานให้ผมได้ครับผม เวลาที่เพิ่นเอาไปสองทุ่ม ตอนนี้ก็นั่ง อยู่นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปไปเอาข้าวมามา ผมก็ให้ให้เพิ่นไปครับ นี่ครับมา มาตัวนี้ละที่เพิ่นพาผมไปเอา อยู่วัด ตัวนี้อีกตัวหนึง นี่ มาสองตัวนี้ละ มาดำ มาดำตัวหนึ่ง มาเขียวตัวหนึ่ง นี่ครับเอามาแต่ตอนน้อยๆพอ ผมถือว่าเพิ่น มีบุญคุณ ผมถือว่าเพิ่นมีเป็นคนมีบุญคุณครับผมก็เลย กล้าให้เพิ่น ถ้าเพิ่นบ่พาผมไปเอามานี่ผมก็บ่กล้าให้เพิ่นหรอก อันนี้ ตอบแทนครับผมถือว่าตอบแทนบุญคุณเพิ่น อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับแค่ถ่ายไว้ให้เบิ่งซื่อๆว่า เพิ่นมายืมรถผมไป เพิ่นมายืมรถผมไปยามมื้อคืนครับประมาณ เวลาสองทุ่มครับผมเพิ่นออกจาก นี่ไปเอาเอารถมาให้เพิ่นสองทุ่มออกจากนี่ไปสองทุ่มแล้วครับ อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ